รายการนี้ถ่ายทำขึ้นภายใต้มาตรการการถ่ายทำรายการโทรทัศน์ตามที่หน่วยงานรัฐกำหนด ก่อนการถ่ายทำรายการ พิธีกร ผู้ร่วมรายการและทีมงานทุกคนได้ปฏิบัติตามมาตรการก่อนการถ่ายทำรายการโดยครบถ้วนแล้ว ช่อง เจ็ด เอช ดี บริษัทกันตนา เสนอ เรื่องบางเรื่องที่มองว่าเล็กอาจเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวที่ทำให้เกิดเป็นเรื่องราวใหญ่โต และน้ำผึ้งหยดเดียวหยดนี้ล่ะครับ ที่เราพร้อมช่วยคุณไกล่เกลี่ยโดยพิธีกรอารมณ์ดี พร้อมด้วยซุปตาอารมณ์ขันในรายการ มโนสาเร่ซุปตาพาไกล่เกลี่ย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมโนสาเร่ซุปตาพาไกล่เกลี่ย เอางี้ดีกว่าเข้าประเด็นเลย
วันนี้เรื่องอะไร
ค่ะ
เป็นเรื่องปัญหาของที่ดิน เคยเจอกันบ้างไหมครับ
อืม
ที่ดินมันมีปัญหาร้อยแปดพันอย่าง
และทุกวันนี้นะที่ดินว่างๆมีแต่ต้นกล้วยต้นมะนาวขึ้นทั้งนั้นเลย
อ่า
ทุกคนเขาจะมักจะปลูกต้นกล้วย
อืม
หรือต้นมะนาวว่าไม่ใช่พื้นที่ดินเปล่าๆแต่มันไม่ใช่ปัญหาอย่างนั้น
กัน อา
เออ
มีปัญหากับบ้านข้างๆที่เป็นที่ดินเปล่าๆ
เคยได้ยินแต่ปัญหาจากบ้านข้าง ๆ ที่ ที่ดินติดกันแล้วแบบเหมือนสร้างอะไรชนกัน แล้วกินที่น้ำฝน
อ่า
อืม
ไหลลงมาบ้านเรา อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ส่วนปัญหาที่เยอะที่สุดคือที่ไปขวางทางทางเข้าทางออกแล้วห้ามเดินผ่านอันนี้เยอะมาก
อา
แถวโพธารามนะคนแถวนั้นเขาจะด่า บอกว่าจริงๆมันมีคลองอยู่ข้างหน้าแต่มันก็มีถนนด้วยนะเป็น
ค่ะ ค่ะ
เออ
ถนนหลวงด้วยแต่เหมือนมีร้านอาหารร้านหนึ่งเขาไปเปิดข้างๆคลองเลยนะ
อ่า
แต่เขายึดคลองเป็นของเขา คนด่ายับเลยคนด่ายับเลย
แต่ร้านนั้นดีนะทำให้หมาจรจัดไม่มีนะ
เพราะว่า
เขาเอาหมาไปหันเรียบร้อยแล้ว
เพราะหมูแพงเฉียบ อยากกินหมาหันแวะไปหาลุงลงได้ที่นั่น
<chuckles> หนูเลี้ยงหมา หนูกำลังจะถามเลยว่าหนูเอาหมาไปได้ไหม หนูไม่กล้าไปนะ
ลองเอาไปสิ
ตัวเองนั่งกินอาหารอื่นนะอาหารไม่พิงหมาหายไปไหนแล้ว
เออ
อ๋อหมาไปนอนอยู่บนเตาแล้ว
เอางี้ดีกว่าปัญหาเพื่อนบ้านเนี่ย
โอ้ เออ
มีกันได้ทุกคนแต่เรื่องราวของวันนี้จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
ค่ะ
นั่งดื่มนั่งกินกันน่ะแล้วมันอยู่หลังบ้านแบบเนี้ย ทุกคืนทุกคืนเนี่ยใครจะไปทนไหวคะ
ผมเองก็กลัวพวกงูมันจะมาทำรัง ผมกับพวกเพื่อนๆอ่ะเลยอุตส่าห์ช่วยกันทำความสะอาดให้ ยังไม่ดีอีกเหรอครับ
มโนสาเร่วันนี้เป็นเรื่องราวของเจ้าของบ้านหลังหนึ่งที่รุกเข้ามาใช้ประโยชน์ในพื้นที่ของคนอื่นและทำให้เกิดเป็นปัญหากับเพื่อนบ้านที่อาศัยอยู่ติดกับพื้นที่ดังกล่าว
ชื่ออุ๋ยนะคะ อยู่บ้านหลังนี้มาก็ยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะปัญหาที่ได้รับความเดือดร้อนตอนนี้ก็คือมีวัยรุ่นค่ะมาทานเหล้าข้างบ้านส่งเสียงดังตอนกลางคืนเนี่ยหลับไม่สนิทเลยค่ะเสียสุขภาพหมดแล้วค่ะตอนนี้
ผมต้าครับอยู่บ้านหลังนี้มาตั้งแต่เกิดก็ผมเป็นคนเพื่อนเยอะพอเลิกงานมาก็ชอบชวนกันมาสังสรรค์ที่บ้านผม
Okay.
แต่ก็ไม่เคยไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะครับมีแต่คนอื่นมากกว่าที่ชอบมาหาเรื่องพวกเรา
เราไม่ชอบมีเรื่องมีราวกับใครนะเห็นเป็นคนบ้านใกล้เรือนเคียงแต่เนี่ยอะไรมาตั้งวงกินเหล้าข้างบ้านน่ะที่ดินตรงนี้มันก็ไม่ใช่ที่ของเขามันเป็นที่ของคนอื่นแค่เจ้าของเขายังไม่มาทำอะไรเท่านั้นถือวิสาสะเอาโต๊ะเอาเก้าอี้ชวนเพื่อนมาเสียงดังโวยวายไม่มีความเกรงใจคนอื่นเลยค่ะ
ลองคิดดูนะพี่ที่มันก็อยู่ตรงข้ามบ้านผมอะขืนปล่อยไว้เฉยๆหญ้ามันก็จะขึ้นรกเปล่าๆผมเองก็กลัวงูเงี้ยวเขี้ยวขอมันจะมาเที่ยวบ้านผม ผมกับพวกเพื่อนๆอะอุตส่าห์ไปช่วยกันถางหญ้าฟรีๆโดยไม่คิดตังค์ผมผิดตรงไหน และที่พวกผมมานั่งสังสรรค์กันอะก็ไม่ได้เสียงดังตลอดนะครับเขาเยอะไปเองหรือเปล่า
ก็อ้างไปเรื่อยอะค่ะแบบนี้เขาเรียกว่าเห็นแก่ตัวถ้าอยากจะนั่งกินนั่งดื่มอะก็เข้าไปนั่งในบ้านของตัวเองของตัวเองของตัวเองนี่อะไรมาใช้ที่ของคนอื่นและยังมาส่งเสียงดังรบกวนคนอื่นอีกถ้ายังไม่เลิกเห็นแก่ตัวนะคะดิฉันจะไปแจ้งความเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยค่ะ
ผมดูแลพื้นที่ให้อะก็ดีแค่ไหนแล้ว และอีกอย่างอะนะที่มันก็อยู่ว่างๆเฉยๆไม่ได้ใช้ทำอะไรผมกับพวกเพื่อนๆอะก็แค่มาใช้ให้มันเกิดประโยชน์แค่นั้นเอง อย่ามาหาเรื่องกันดีกว่าจะเอายังไงก็ว่ามา อ๋อแต่ถ้าพี่อยากจะแจ้งความอะนะก็ไปแจ้งเลยผมไม่กลัว
เรื่องก็คือ วงเล่าข้างบ้าน
ค่ะ
อันนี้มวยคู่นี้
นั่นเอง
ค่ะ
นี่บอกได้เลยว่าแยกยากมากตอนนี้
น่าจะสนุก
อืม
เพราะว่าพร้อมปะทะทั้งคู่
เหมือนไมค์ไทสันเจออีแวนดอร์ฮอลลีฟิลด์
อ่าพร้อมที่จะกัดหูตลอดเวลา
อ่ะถ้าพร้อมแล้วไปพบกับคุณอุ๋ยและคุณต้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดี
สวัสดีครับอันนี้คือคุณต้า
ครับผม
คุณอุ๋ย
ค่ะสวัสดีนะคะชื่ออุ๋ยนะคะ
ไม่ต้องพูดเลยต้าเดินเข้าไปแล้วขอโทษ
ครับ เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
แม่ผมขอโทษแม่เขารุ่นแม่เราแล้วนะเนี่ย
อย่าเพิ่งสิเรายัง เรายังไม่ทันได้ไกล่เกลี่ยเลยเอ้าว่ามาฮะ
ค่ะนะเป็นคนรักความสงบนะคะไม่ชอบมีเรื่องกับใครนะและไม่ชอบคนเห็นแก่ตัวด้วยค่ะ
เออ
อ๋อทางคุณต้าเขาไปทำความเดือดร้อนอะไรให้กับเรา
เรื่องก็มีอยู่ว่านะคะฝ่ายนั้นน่ะเขาจะชอบถือวิสาสะค่ะเข้ามาตั้งวงกินเหล้าแล้วชวนเพื่อนๆเข้ามาดื่มกินกันส่งเสียงดังค่ะไม่ไม่มีความเกรงใจเลยค่ะบุกรุกที่ของคนอื่นซึ่งไม่ใช่ที่ของเขาด้วยค่ะ
เป็นที่ของคุณ
ไม่ใช่เหมือนกันไม่ใช่เหมือนกันค่ะ
อ้าว แล้วบ้านคุณคือคนละฝั่งกับม้าหินด้วยซึ่งฝั่งที่ม้าหินที่เขานั่ง
อ่ะ อ่า
โวยวายอะไรไหม
เขาก็ มีความเดือดร้อนอยู่อะค่ะแต่เขาไม่รู้จะพูดยังไง
แต่เขาก็ไม่ได้บ่นนะ ไม่ได้เดือดร้อนเท่าเรา
อ่า
แล้วมันเดือดร้อนอะไรอ่ะมันเดือดร้อนอะไร
คือทางเขาเนี่ยชอบมาสังสรรค์กันแล้วก็ส่งเสียงดังอะค่ะ
ร้องเพลง
บ่อยขนาดไหนอาทิตย์หนึ่งบ่อยขนาดไหน
แล้วก็ ก็ทุกวันนะคะ
ร้องร้องเพลงไหมร้องเพลงเคาะอะไรไหม
แน่นอนค่ะ
เพลงอะไรร้องเพลงแนวไหน
ฟังเพลงมากกว่าฮะ
เปิดเพลง
อ๋อฟังเพลง
ใช่ครับเพลงแนวฮิปฮอปครับผม
ฮิปฮอป
ใช่ฮะ
ลองลองนิดนิดหนึ่งนี่ได้ไหมยังไงสไตล์แบบไหนฮิปฮอปเราโจโจโจก็โจธรรมดา
อ๋อ
ค่ะก็ยิ่งดึกก็ยิ่งดังค่ะเขาไม่ได้ร้องแบบ
เดี๋ยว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 ยิ่งดึกมีคาราบาวเติมไหมมีคาราบาวไหมมีแบบว่าบัวลอยอะไรมีไหม
มีแต่กระทิงแดง ไม่มีครับไม่มีครับลุงใช่ฮะ
ไม่มีคุณแค่โจ้โจ้
ใช่ครับ
นั่นไม่ใช่ปัญหาอย่างเดียวนะคะเขายังพ่นควันเข้ามาในบ้าน
เออ
พ่นควันอะไรครับ
พ่นควัน
พ่นควันนะคะพ่นบุหรี่
บุหรี่
โอ้ นอกจากเรื่องเสียงดังที่รบกวนแล้ว ยังมีเรื่องกลิ่นควันเข้ามาเป็นปัญหาเพิ่มอีก ดูท่าซุปตาจะไกล่เกลี่ยไม่ง่ายแล้วล่ะครับ
เขาอยู่แต่เขาอยู่ไม่ได้ติดบ้านเขาพ่นแรงมากเลยนะ
มลพิษทางอากาศ
เออไม่ถึงอ่ะ
ฟู
ถ้าเราทราบๆกันก็คือควันนี่ก็คือลอยเนาะแล้ว
อืม
เอามันได้กลิ่นใช่ไหมโอเค
บ้านเนี่ย ใช่ค่ะมันแล้วก็ไปอบตลบอบอวนในบ้านใช่
คือกลิ่นกลิ่นมันเข้ามาในบ้านเรา
อืม
ค่ะซึ่งเขาลืมไปแล้วหรือไงก็ไม่รู้ว่าบ้านเราเนี่ยมันอยู่ติดกับที่ตรงนั้น
อืม
อืม
ค่ะเราก็เลยแบบว่าโอ้โหไม่ไหวแล้ว
อืม
เจ้าของเขามามันมาด่ามาว่าโวยวายเขาไหม
ก็เคยแจ้งเขาไปแล้วค่ะแต่เขาไม่จัดการอะไร
เขาไม่ เจ้าของเขาไม่จัดการแล้วคุณจะมาจัดการอะไร
อ๋อ เออ
เขาสร้างความเดือดร้อนให้เราอะค่ะเราก็เลยแบบว่าเราทนไม่ได้แล้วแล้วคุณพ่อคุณแม่เราก็อายุเยอะแล้ว
อ๋อ
ทำไมไปสร้างความรำคาญให้กับเขาเล่า
ผมก็ไม่ได้สร้าง
พ่อแม่เขามีเขาคนแก่
ไม่ผมก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรนะครับผมก็นั่งสังสรรค์กันกับพวกเพื่อนนะครับ
เสียงดังไหม
ก็มีบ้างครับเป็นบางเวลาครับ
แต่ไม่ได้มาก
นี่ตอนตอนแกเมาแกไม่รู้ตัวหรอกว่าแกร้องเพลงอะไรไปบ้าง
ใช่ครับ
ใช
แกไม่ใช่โย่เบาเบา
่
ทำไมเราถึงไปใช้พื้นที่ตรงนั้น
ก็คือก่อนหน้านี้ครับที่ดินตรงนี้ครับมันรกมากครับผม
อ่า
ผมเลยไปช่วยจัดการเก็บขยะทำความสะอาดครับ
อืม
คือสมัยก่อนหญ้าขึ้นเต็มไปเลย
แล้วพอ ใช่ครับใช่ครับพอทำเสร็จนะครับผมเห็นว่าลมมันเย็นดี
มันน่านั่ง
ผมก็เลยเข้ามานั่งใช่ครับเข้ามานั่งสังสรรค์กับ
อ่า
แล้วทำไมถึงอยู่ดีๆไปเคลียร์พื้นที่ตรงนั้นให้มันสะอาด
พวกเพื่อน คือมีงูครับผมเคยมีงูมาเที่ยวที่บ้านผ้มใช่
โอ ยมีงู
ใช่ครับ
มาจากที่รกอันนี้
ใช่ครับ
ก็คือเคลียร์ให้มันสะอาด
ใช่
พอเคลียร์เสร็จเอ๊ะบรรยากาศมันได้เว้ยตรงนี้
ใช่ครับลุง
ก็เลยเย็นๆก็เลยมาปักหลักกัน
ใช่ครับ
ว้าว
แล้วในหนึ่งอาทิตย์เราสังสรรค์บ่อยขนาดไหนครับ
หลังเลิกงานก็เกือบทุกวันครับผม
เกือบทุกวัน
ใช่ครับ
ถึงกี่โมง
ห้าทุ่มเที่ยงคืนประมาณนี้ครับผม
ห้าทุ่มเที่ยงคืน
โอ้ยห้าทุ่มเที่ยงคืนอะไรตีหนึ่งตีสองก็ยังกินอยู่ตีสามตีสี่ก็เสียงดังแล้วก็ยังไม่หยุด
ก็ผมนั่งสังสรรค์กับพวกเพื่อนผม
อ้าว
<laughs> พี่มิกรีบห้ามทับก่อนที่ทั้งคู่จะมีอารมณ์ไปมากกว่านี้ โดยเฉพาะคุณอุ๋ยที่ยืนยันว่าการดื่มสังสรรค์ของคุณต้ารบกวนเธอและครอบครัวอย่างมาก
มีถึงตีสามตีสี่ อะไรนักหนา ง่ายจ้า
อยากจะรู้เหมือนกันค่ะว่า
ใจเย็นๆทางนี้บอกว่าตีสองตีสามบางทีมีถึงตีสี่
ใช่ค่ะ
ทางนี้บอกว่าห้าทุ่มไปปรับนาฬิกาให้ตรงกันก่อน
ห้าทุ่มเที่ยงคืนมันเป็นเวลานอนของคุณแม่คุณพ่อเขานะสามทุ่มคนแก่อะสองทุ่มก็ไปแล้วสามทุ่ม
นะก็ดึกนะ
อันนั้น
ก็ไปแล้ว
ผมก็ไม่รู้ครับมันวัยรุ่นนะครับลุงลง
ขอโทษนะคะ
ครับครับครับ
เออ
ปกติเนี่ยบ้านเรานอนไม่ดึกเท่าไหร่นะคะประมาณสามทุ่มกว่าๆแล้วก็
อืมอืม อ่า
ครับ
นอนกันแล้ว
เออเออ
แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยพอ
ไม่ไม่ไม่ครับป้าครับป้าอย่าพูดเข้าข้างตัวเองฝ่ายเดียวครับผม
จะมาโกงมาป้าอะไรฉันไม่ใช่ป้าเธอฉันไม่ใช่ป้าเธอฉันไม่ใช่ป้าเธอฉันไม่มีหลาน
อ่ะ เอาเย็นก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆโอเค
ฉันไม่มีหลาน
<laughs> ดูเหมือนคำพูดของต้าจะยั่วอารมณ์คุณอุ๋ยให้เดือดขึ้นไปอีก งานนี้ซุปตาของเราคงต้องออกแรงเยอะหน่อยละครับ
ป้าครับป้าอย่าเพิ่งเข้าข้างตัวเองฝ่ายเดียวครับผม
อ่า
เออ
เจ้าของที่ยังไม่มาว่าอะไรผมเลยแล้วป้าจะมาว่าผมทำไมเจ้าของ
เออ เออ
ป้าป้าป้าเดี๋ยวสิเปลี่ยนเป็นพี่
ที่ก็ไม่ใช่
พี่พี่เรียกเขาพี่
พี่ เรียกใหม่
อ่ะเขาบอกว่าเจ้าของที่ยังไม่ว่าเขาเลย
พูดงี้ก็เหมือนเห็นแก่ได้เนาะเหมือนเห็นแก่ตัวก็สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นแล้วก็เหมือนแบบว่าพูดไปเรื่อยแล้วอย่างเงี้ยเราก็ไม่โอเคนะกับสิ่งที่คุณทำ
งานนี้เราไม่โอเคว่างั้นเถอะ
งานนี้เราไม่โอเคแน่นอน
เอางี้เอางี้หยุดก่อนก่อนที่จะมีปัญหาไปเยอะกว่านี้
ค่ะ
คุณอุ๋ย
ค่ะ
คุณต้องการยังไง
ต้องการให้เขาไม่ใช้พื้นที่ตรงนั้นเลยค่ะ
ห้ามเลย
ห้ามเลยค่ะ
บ้ามันไม่ใช่สาธารณะก็จริงแต่มันเหมือนสาธารณะเพราะเจ้าของก็ไม่มาสนใจใครไปนั่งก็ได้อะถ้าเกิดเขาไปนั่งแปลว่าเขาผิดเหรอ
เขาไปนั่งในที่ของคนอื่นก็เหมือนบุกรุกที่ของคนอื่น
แต่เขาเป็นคนเคลียร์พื้นที่
เคลียร์พื้นที่ก็จัดการนะจากรกๆอืม
หนึ่งไม่รกสองไม่มีสัตว์เลื้อยคลานอันตรายที่จะไปก่อความวุ่นวายให้กับบ้านเรา
อืม อืม
บ้านเขียวๆข้างๆรวมถึงคนละแวกรอบนั้นนะ
แต่ขอโทษนะคะคุณมิกเสียงเนี่ยมันไม่มันไม่ได้จำกัดหรอกค่ะว่าไปบ้านไหนต่อไหนสัตว์เนี่ยมันก็ไม่ได้จำกัด
อืม
ไม่ว่าจะที่โล่งหรือไม่โล่งมันก็มีได้ทั้งนั้น
ครับ อืมความต้องการที่คุณจะให้พวกซุปตาช่วยไกล่เกลี่ยคือห้ามให้คุณต้ามาใช้พื้นที่ตรงนั้นอีก
อืม
ถูกต้องค่ะ
คือผมเข้ามาใช้พื้นที่ก็จริงแต่ผมก็ดูแลอย่างที่บอกอะพี่
ไม่มีขยะ
ใช่ครับใช่ครับผม
อันนั้นประเด็นมุมดีแต่ต้าเสียงดังโดยต้าเมาต้าไม่รู้ตัวแล้วแม่เขานอนอยู่
เออ แม่แล้วจากป้าเป็นแม่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่แม่เขาแม่ของป้า
อ๋ออ๋ออ๋อ
แม่ของป้ายายดีกว่ายายนอนอยู่อ่ะ
นี่ป้าแล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมีปัญหากับพี่คน
พี่อุ๋ย
ที่ก็ไม่ใช่ที่ของเขาอะครับเจ้าของที่ก็ไม่ได้มาว่าอะไรผมแล้ว
เอาเอางี้ค่ะ
อ่ะ
ทำไมต้อง
โบลิ่งว่าตอนนี้เรากำลังเถียงกันเรื่องบนที่ของคนอื่นเราจับแยกกันดีไหม
เดี๋ยว เรามาไกล่เกลี่ยกันดีกว่า
อ๋อ
เห็นด้วยเต็มร้อยเลยพี่มิก เพราะปัญหานี้พูดได้เต็มปากเลยว่าไม่ง่าย ไหนจะเรื่องเสียงดังและกลิ่นควันบุหรี่แล้ว พื้นที่พิพาทยังเป็นพื้นที่ของคนอื่น แค่คิดก็หัวจะปวดแทนซุปตาแล้วล่ะครับ
เข้าใจอะว่าแรกๆก็นั่งคุยธรรมดาเดี๋ยวพอมีกึ๊บกึ๊บเสร็จแล้วมันก็ต้องมีเคาะถังกะละมังคนละครึ่งทางได้ไหมเข้ามาได้แต่ห้ามเสียงดังเลย
อ๋อ
มันเป็นไปไม่ได้ค่ะลุง
ทำไม
เขาดังมาตลอดรับปากแล้วก็ยังเป็น
ลุงลองลองเมาแต่เสียงไม่ดังได้หรอ
เออมีสบายว่ามีเด้อ
นั่นลุงเมาเหล้าหรือดมกาวฮะ
มโนสาเร่ซุปตาพาไกลเกลี่ย